เอาอีกแล้ว ปล่อยให้เล่นมานอนเฝ้าหน้าห้องนอนอีกแล้ว มันทำไมอ่ะ ฮะ เธอมานอนเฝ้าหน้าห้องนอนทำไมอ่ะ เธอจะมีอะไรกับห้องนอนน่ะ ฮะ มันห้องนอนอีแม่ ไม่ใช่ห้องนอนเธอ นอนฟังตาปิด มันเป็นยังไงอ่ะ มันว้าวุ่นใจเหรอ นะ อืม ที่มีให้ไป อีแม่ก็นั่งอยู่เนี่ย ห้องนั่งเล่นเนี่ย ฮะ อีแม่ไม่ได้อยู่ในห้องนอน ไปทำไม หือ อยากทำอะไร อยากทำอะไร ในห้องนอนมีอะไร ฮะ มันมีแต่เสื้อผ้า ไม่มีของเล่น ไม่มีอะไรให้กัด หืม อืม นอนชักกระตุก หืม <laughs> มันเป็นยังไง นั่นน่ะเห็นไหมกรงก็มาวางไว้ให้น่ะ อยากจะเล่นก็เล่น อยากจะเข้ากรงก็เข้า หืม อืม มานอนเฝ้าหน้าห้องนอนทำไมก่อน อืม นั่นน่ะเห็นไหมเอากรงลงมาตั้งข้างล่างให้เลยนะ เออ น่ะเห็นไหมนั่นน่ะกรงตัวเองน่ะ อืม อ๋อ เออ นอนซะ อืมเห็นไหม นอนในกรงตัวเอง เออ การมันเป็นยังไง เออ ไปนอนเฝ้าห้องนอนคนอื่นเขา โอ้ วุ่นวายนะ ฮะ ดูยายขาวเขาปั่นปั่นปั่นนะ อืม ปั่นไปลูก อืม ปั่นไป อืม โอ้ <coughs> อยากเล่นก็เล่นนะ เปิดกรงไว้ให้แล้ว อืม